สวัสดีครับก็อยู่กับช่องนัทสวนแตงนะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าผมเป็นใครครับ ก็โอ๊ตสวนแตงครับผม วันนี้เราจะพามาเอ่อดูแดงไอรอนของเรานะครับ ก็คือจะทำใหม่หมดทั้งคันเลยครับผม สเต็ปเครื่องนะครับจะทำเป็นห้าหกชักเดิมครับ ง่ายๆครับรถรถเชงเขาก็รู้กันครับหลังถนน
รถเชงลูกโตนะ
ครับผม
<laughs> ขี้โกงใช่ไหม
อะไรที่เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนหมดเลยนะครับทั้งคันก็อันนี้สวิงอาร์มเดิมครับ แต่ทำสีใหม่ครับ โช้คเราก็
สวิงอาร์มเดิมอะสวิงอาร์มย่นสวิงอาร์มเดิม
ไม่คือเป็นเป็นของเดิมไงครับอาร์ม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 ยนต์
มาใส่นี่อยู่แล้วนะ
ใช่ใช่
อ๋อ
โช้คเราก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ คืออันนี้ให้ดูแค่คร่าวๆครับว่าจะเปลี่ยนอะไรบ้างครับ ล้อก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผมสีดุม ดุมหน้าดุมหลังทำใหม่หมดเลยครับ ทรงข้างหน้าคือโหลดสุดแกนเลยครับผม คือตัดรองเท้ารองไว้นะครับ โช้คหลังเราใส่เป็นสองเก้าห้าครับผมไม่ตัดมากครับ
แขนคอได้ตัดไหม
แผงคอไม่ตัดครับผมแผงคอเดิมครับ
ยกล้อเยอะไอ้เหี้ยรถมันไม่ค่อยติดพื้นนะ
เยอะมาก ทำต่อไปนะครับ เป็นทำสีโครงใหม่หมดเลยครับ เริ่มตั้งแต่โครงครับผม ได้บอกคือ เป็นยูบ็อกจะเป็นยูบ็อกเดิมครับ แต่ปาดแต่งนิดหน่อยครับ แล้วก็จะใช้เป็นถังน้ำมันเดิมครับ ไม่ไม่ไล่เบามากครับ
อันนี้เบาะอันเก่าใช่ไหม
ใช้ใช้เบาะเดิมครับเบาะเก่า
ครับหรอ
ไปอันนี้คัดมือเป็นของเก่าครับ ลูกห้าแปดครับผม stop ก่อน
ก็เลยโครงอ่ะ ตัดมาไหม
โครงเป็น โครงตัดครับ แล้วก็เสริมครับ งานมือครับผม
นี่ครับแต่มันจะมืดหน่อยตัดออกแล้วก็เสริมข้างในนี้ ก็ไม่มีอะไรหรอกสเตอร์ก็ คือเก่าแหละ สิบห้าสิบสี่ ยกล้อชิวๆอ่ะ ไม่มีอะไร
เฮ้ยมันต้องทำไฮไลท์แบบว่า
นี่แล้วก็มาดูตัวนี้นี่ <laughs> ไม่มีใครสุดไม่มีใครสุดเท่าคันนี้หรอกเฮ้ยเฮ้ย
นี่เนาะ นะ เนาะเขาก็ พามาเบิ่งร้อยสิบเสียจอนเนาะเออยังรอ
ไหนพี่จอนสตาร์ทสตาร์ทฟังเสียงก่อน
อะไรกูจะ
โอ๊ตโอ๊ตสตาร์ทฟังเสียงดิ
จะไปแล้ว
อุ้ยอย่าเฝ้ารีวิวคน
เอาไปไหน
เสียงมันอะไรนะ
เร็ว
พวกผมฮอนด้า
เอาเอาไหนลองสตาร์ทดิ เบิร์ดดิ
แค่เบาๆพอ
ขอคำคมก่อนขอคำคมก่อน
ฮะ
คำคมก่อน
ไม่ได้ชนครับแต่มันเหลือจริง
อาจารย์ยกยกล้อโชว์ดิ ยกล้อดิยกล้อดิ อะไรนะ
อืม
เฮ้ยมึงต้องทำถ่ายไฮไลท์ตรงเห็นตอนทำ
มันก็ไม่มีอะไรแล้วครับตอนนี้ มันก็มืดแล้วตอนเนี้ยดูดิ มืดแล้วแม่ต้นกะ
ใช่
มึงต้องทำ
ไม่เทสที่หน้าเครื่องก็น่าจะเสร็จนะครับ ประมาณอีกสองสามอาทิตย์อะ เครื่องก็น่าจะเสร็จนะครับ สเต็ปห้าหกชักเดิมนะครับ ห้าหกชักเดิมใช่ไหมต้นกะ
ใช่
แรงไหมคันเนี่ยรถพนัดแรงไหม
แรง
แรงเท่าไหร่
แรงเข้านาลีเบิ้ลแรงอีก
ยกล้อดีไหม
ดี
ต้นกล้าเคยนั่งตอนยกล้อไหม
เคยอยู่สนาม
สนามอะไร
สนามยกล้อ
แดกไหม
เด้ง
แรงไหม ก็ว่าเดี๋ยวไปสนามเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูโอเค
ตอนไปสนามเดี๋ยวพาไปดู
นี่ ปล่อยให้ความเร็วเป็นเรื่องของปีศาจนะครับ แต่รถผมไม่แรงหรอกเพราะว่าผมทำเอง มันก็จะเน่านิดนึง เดี๋ยวพามาดูคันนี้ อีกคันหนึ่ง ทุกคนจำอีเขียวได้ไหมครับ อี ตอนแรกมันเป็นโชคไอ โชคอะไรปะวะ
ตัว
เออตอนแรกมันเป็นโชคโชว่าตอนนี้ก็ใส่ไวเอส ไวเอสเทียมไอ้เหี้ย ใส่ของเทียมไปก่อน <laughs> ล้อก็ล้อเก่านะครับบังโซ่ของร้อยสิบ อันนี้ก็ไปเบิกมาบ่อเดิม แต่แม่งโคตรแข็งอะเท่าไหร่นะวะ บ่อเดิมเท่าไหร่นะ
บ่อเดิมพันสอง
พันสอง ส้นตีน
บ่อเดิมแท้ควาย
อ๋อบ่อเดิมแท้ พันสองนะครับมันก็ไม่มีอะไรละคันนี้ มันก็เปลี่ยนยางอย่างเดียว เบอร์สองร้อย
เออก็เปลี่ยนทรงมาจากทรงแวน
อืมเปลี่ยนจากทรงแว้นมา นี่ก็ท่อครับ ที่ของเทพ ดูท่อมันก็ติดใหญ่นิดนึง สเต็ปลูกเดิม
เยอะแยะ
<laughs> ลูกเดิมเติม อี แปดห้า คาบูนะครับ คาบูเนี่ย คาบูคาบู อี แปดห้า ตอนนี้ อี แปดห้า ก็จะเลิกผลิตแล้ว
เลี้ยงดี
เสียงดีไหม
เลี้ยงดี
ลองสตาร์ดิ เสียงท่อมของซีโมงเทมันดัง
ดีว่ะ
ลูกเดิมมันก็ไปเพิ่มจุดนี้เลย แค่นี้แหละ
ตามหมด
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนด่าใช่ไหมต้นกะ โดนด่าไหม
ได้
ใครด่า
ก็เท่านี้ก่อนนะครับ
อันนี้ก็
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผมให้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
เอามึงก็มือปิดดีอ่ะ
อ่ะที่ก็ได้ ก็เมื่อยส่งก็เมื่อย มายังกระดอเดือ ไปเรื่อยแต่กล้าปะ